เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาชงชาเด้อจ้านี่ แต่มื้อนี้เฮาสิชงเป็นชาเขียวเด้อจ้าพี่น้อง ชงชาบ้านทุ่งเด้อจ้า ตามสูตรนี่เพิ่นก็ว่าให้ใส่น้ำตาลอยู่ 3 ช้อนเด้อจ้า ลองใส่เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ปกติก็ชงกินแต่ว่าบ่ได้ตวงเด้อจ้า ใส่ตามชอบเลยเด้อจ้า สิลองเฮ็ดนั่นคือเพิ่นว่าเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่จ้ะ ถ้าบ่แซ่บเฮาก็เติมหวานมันเค็มเพิ่มไปอีกเด้อจ้ะ นี่น้ำตาลนะจ้ะ แล้วก็ครีมเทียมนี่เพิ่นว่าให้ใส่อยู่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะพี่น้อง โดยกะเอาจ้ะพี่น้อง ปกติน้ำตาลนี่สาวอินดี้สิใส่ประมาณ 4 พุ้นละจ้ะ ลองเฮ็ดตามเพิ่นนะจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้คือ ชาเขียวเด้อจ้า ก็ปกติชงกินประจำก็จ้า เดี๋ยวสิพาชงก่อนสิลุยงานเด้อจ้ะพี่น้อง ชาเย็นนมสดจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นเมนูชาเย็นเด้อจ้ะ ก็คือเฮาใส่น้ำตาลครีมเทียม ปกติสิใส่แค่น้ำตาลกับครีมเทียมเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิเพิ่ม เขาเอิ้นว่าคุณค่าทางอาหารเข้าไปโดยการที่ใส่นมสดเด้อจ้ะ มื้อนี้บ่ค่อยเขียวเท่าใดเด้อพี่น้อง ชาเขียวจ้ะ เพราะว่ามันเป็นชาที่เฮาชงไปแล้วรอบหนึ่งนะจ๊ะ มื้อวานชงไปแล้ว แล้วก็เข้มแฮงจนนอนก็บ่หลับจ้ะพี่น้อง จ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิกินอันชาให้อ่อนเนี่ยจ้ะ เอาชิมเบิ่งก่อนนะจ๊ะ หวานมันใช้ได้จ้ะ ก็สิใส่อันนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นมสดเด้อจ้ะ ว่างหันน้ำตาลแค่ 3 ช้อนเด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิลองใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ ถ้าใส่นมจืดลงไปแล้วก็สิมันอยู่ แต่ว่าสิจืดลงไปนิดนึง แต่ก็เอาละจ้ะ เอารสชาตินี่แหละจ้ะ ก็จะถือว่าโอเค หวานพอดีสำหรับคนบ่มักหวานเด้อพี่น้อง กินหลายจะสิเป็นเบาหวานจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นกระติกน้ำแข็งเด้อจ้า เอามาส่ง ปกติชานี่สิใส่เขียวคักพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนจัดหนักไปหน่อยเลยนอนบ่หลับเด้อจ้ะ น้ำแรกเอาอย่างเขียวเลยเด้อจ้ะ แล้วก็เติมลงไปจ้ะ พอดีเลยเด้อจ้ะ ว่างหั้น น้ำอยู่ที่ 1 ลิตร <laughs> แล้วก็สิใส่เยลลี่ปีโป้จ้ะ จ้ะ เยลลี่นี่เดี๋ยวบีบให้แตกแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ จ้า ได้แล้วจ้าพี่น้อง กินเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ใส่ได้จ้ะ สำหรับคนบ่มักหวาน ถ้าเฮามักหวานอีกจักหน่อย เฮาก็เติมน้ำตาลอีกจักช้อนก็โอเคเด้อจ้ะ สำหรับคนบ่มักหวาน แต่ว่ารสนี้ก็สิออกพอดีแล้วจ้ะ ตามสูตร วันนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า